สวัสดีล่ะกาทักทายเด้อนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube นะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งทีมงานทางด้านสิบล้อนะครับ เป็นทีมงานลูกหลวงพ่อโตนะครับ อ้าวฟรีแล้วครับเบิร์นยางเบิร์นยาง <laughs> หน้างานหลังจากฝนตกครับพี่น้องครับ กะสีประมาณนี้แหละนะครับกะสีมีเละแน่นะครับพี่น้อง ทางด้านทีมงาน ลูกหลวงพ่อโตนี่ใส่เป็นโกบิโก เอเค สองร้อย Super X ด้วยครับ สองคันนะครับพี่น้อง เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ โกบิโก เอเค สองร้อย Super X นะครับ ส่วนทีมงาน ลูกหลวงพ่อโตก็เดินทางมาตะไกลเติบอยู่นะครับพี่น้องพุ่นละ ฝากฟังทางด้านสระบุรีนะครับพี่น้องโอ้หากินไก่พอสมควรนะครับ มาลุยงาน หลอกอ่างเก็บน้ำสุปทานหนองช้างใหญ่นะครับพี่น้องอำเภอเมืองสามสิบนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครอบครัวใหญ่ครับหากินไก่นะครับพี่น้อง <laughs> สู้ๆครับ มื้อนี้ทางด้านโกเบนะครับพี่น้องได้รับหน้าที่นะครับตักดินใส่ดำสิบล้อนะครับพี่น้อง กำลังตักดินใส่ดำฮีโน่ สาม เอ็ม นะครับ คันนี้มีสโลนะครับ ฝนตกดีขนาดครับพี่น้องตกสามสี่มือแล้วนะครับต่อกันแล้วนะครับ มือนี้นะครับเป็นมือแรกนะครับที่ได้ ทำการ ลุยงานกันต่อนะครับหลังจากฝนตกนะครับพี่น้อง หน้างานกับน้ำไหลนะครับน้ำหุงเอาจอเอแจะอยู่นะครับพี่น้อง ลังมองไหลจะสูบออกมาทันนะครับโอ้ฝนก็ดีครับ อ่าครับออกตัวไปแล้วครับสำหรับฮีโน่ สาม เอ็ม นะครับ มื้อนี้รับหน้าที่ตักดินทั้งสองคันนะครับทั้งด้านโกเบนะครับพี่น้อง แล่นบ่ไกลนะครับแล่นประมาณอยู่จากสองร้อยเมตรนะครับพี่น้อง อ่าจอดรอคิวนะครับถ้าเอาไปเทนะครับพี่น้องเพราะว่าทางด้านมองเทนี่ เทยากนะครับ ใส่ดินจอดถ่ายมีสองคันนะครับพี่น้องเป็นฮิโน่ สาม เอ็ม คันหนึ่งแล้วก็เป็น มิซูฟูโซนะครับ จำบ่ผิดน่าจะเป็นเครื่องสอง สองยี่บ่นะครับประมาณนี้แหละนะครับ คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับ ส่วนกำลังใส่ดินอีกคันเป็น มิซูคือกันนะครับพี่น้องเป็น ไอ้หลงไอ้หลงนะครับ คันนั้นเป็นเครื่องร้อยเก้าหานะครับพี่น้อง จอดทากันสองคันแล้วครับสามสี่คันทั้งๆครับพี่น้อง ถูกครับอีกสองคันทั้งๆเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ้งหม่องเทนะครับว่าเป็นเป็นยังไงนะครับพี่น้อง โอ้นี่นะครับสำหรับหม่องเทนะครับพี่น้อง เป็นแทรกเตอร์แคทนะครับ ดี ซี ดี นะครับพี่น้อง ทำการหล่มกองดินนะครับเป็นดินเหนียวครับ อยากหนืดแน่อยู่นะครับพี่น้องเออโอ้เสียงเราใจขนาดตบไทยต้อมโหลดพี่น้องบัดนึง <laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง ไอ้หลง เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดนะครับ เอส นะครับ จอทากันหลายคันนะครับ เพราะว่ามันดันมาท่านนะครับพี่น้องมันเป็นดินเหนียวครับ สลัดแทรกเตอร์เฮากะบ่น้อยโพดบ่ใหญ่โพดนะครับกลางๆนะครับ โอ้สภาพยังงามนะครับพี่น้องสำหรับแทรกเตอร์คันนี้นะครับ ถอยมาแล้วครับ เป็นอีกหนึ่งคันของทีมงานนะครับ เป็น ฟูโซนะครับตาหวานนะครับพี่น้อง มิตซูฟูโซตาหวานนะครับ เครื่องสองซีหรือสองยีนี่แหละนะครับจำบ่ได้นะครับพี่น้อง สำหรับคันนี้ถอดฟ้าถ่ายนะครับ อ่าสุดพอดีใบบ่หอดนะครับมื่นกี่ตมพี่น้อง <laughs> โอ้ถ้าเป็นหกล้อนี่เบิดซิดนะครับพี่น้องสำหรับหนางานแนวนี้ครับ ขนาดสิบล้อยังแทบสิบรอดนะครับพี่น้อง หกล้อบ่เหลือนะครับ ไปแล้วนะครับ สิบล้อก็ไปแล้วแท็กเตอร์ก็ไปแล้วครับจักไปไสไปตั้งพุ่นละนะครับ <laughs> สงสัยไปเขี่ยขี้ตมออกนะครับไปกี่ขี้ตมนาออกนะครับพี่น้อง น้ำมันขังนะครับสิบล้อสิไปบ่ฮอดเด้นะครับพี่น้องมันฟรีขี้ตมนะครับ เป็นมิซูฟูโซอีกคันนะครับ ทางด้านทีมงานลูกหลวงพ่อโตนี่ก็รถดำมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกคันนะครับพี่น้องประมาณหกคันนะครับ เป็นมิซูส่วนหลายนะครับมีฮีโน่ สาม เอ็ม อยู่สองคันนะครับพี่น้อง โอ้เสียงกระแทกใจขนาดเลย เสียงดังฟังชัดนะครับสำหรับฟ้าไทย อ่ะแบ่งกันไปเทศแล้วครับเมื่อกี้นี่มันอังอยู่นี่นะครับพี่น้องไปเทศฟังคุณพ่อบาทนี้นะครับ ทีมงานใหญ่เติบอยู่ด้วยนะครับพี่น้อง สมมาตรทางกวงทางไก่อยู่นะครับ มาจากสระบุรีคุณเนาะไกลเติบเด้สระบุรีก็ได้นะครับ มาอีกคันแล้วครับสำหรับ เจ้าหลง เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส นะครับ ราชาแห่งบอดินนะครับพี่น้องตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่คือกันนะครับสำหรับ มิซูฟูโซไอหลงนะครับ โอ้ยังงามนะครับที่บอกแต่ละคันนี่ สภาพนี่รักษาได้ดีขนาดนะครับ มีแต่แจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับแทรกเตอร์ก็งามไมโครก็งามชิปล้อแห้งงามครับพี่น้อง ทางด้านทีมงาน ลูกหลวงพ่อโตนะครับ ทีมงานผู้ใหญ่สมบัตินะครับข้างรถเป็นเขียนไว้นะครับพี่น้อง มาแล้วครับ โตเก๋าในตำนานครับ ฟอร์ดหกหนึ่งศูนย์นะครับโอ้โบหอนหวานขนาดนะครับพี่น้อง ปู้ปู้เลยครับ หน้ากากเหลืองพร้อม ว่าเกตก่อนขีดตมออกนะครับ ไปแล้ว แบ่งโซนกันเทแล้วครับพี่น้องเพราะว่า แท็กเตอร์ดันบ่ทันนะครับ ฟังพุ่นกระเทแล้วนะครับพี่น้อง แบ่งแบ่งกันเทนะครับเป็นส่วนไผส่วนมันนะครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสักก่อนเนาะนะครับพี่น้องครับ คลิปหน้าคลิปใน มาพบมาพ้อบ่จากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ อ้าวฟรีแล้วครับ <laughs> อ้าว ว่าจะลาพี่น้องไปคือสิพัฒนาดอกครับพี่น้องแน่ขึ้นละโอ้ นี่น้องซับเอ็มฟรีขี้ตมนะครับพี่น้องอ้าวสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สนิทซะก่อนนะครับพี่น้อง ใครที่เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อนะครับ กดแชร์ให้น้ำแน่เด้อนะครับพี่น้องครับทางด้านอำนาจเจริญหล่อสิ่งนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ